โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบห้า เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของมูร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน หลังจากเข้าไปสู่ แปดสิบสี่ เครื่องยนต์ แบตเตอรี่ของลูกดวงญาณได้เริ่มมืดทึบ เดี๋ยวนี้ให้ชาร์จมันอย่างเต็มที่โดยการอยู่ในการแสวงบุญแห่งการจดจำ คำถามลูกคนไหนที่บาบานั้นพิจารณาว่าเป็นผู้ที่มีโชคอย่างมากๆ คำตอบบาบาบอกลูกๆผู้ที่ไม่ได้มีความซับซ้อนใดๆ และผู้ที่คงอยู่อย่างเป็นอิสระจากห่วงพันธะ ลูกนั้นเป็นลูกที่มีโชคอย่างมากๆ โดยการอยู่ในการจดจำลูกสามารถชาร์จแบตเตอรี่ของลูกได้อย่างเต็มที่ ถ้าลูกเพียงแต่ถ่ายทอดความรู้แต่ลูกไม่มีโยคะ ลูกศรของลูกนั้นไม่สามารถยิงถูกเป้าได้ ไม่ว่าลูกนั้นจะถ่ายทอดประสบการณ์ของลูกอย่างชาญฉลาดมากมายอย่างไรก็ตาม ถ้าลูกไม่ได้ฝึกฝนอะไรที่ลูกพูดถึง สำนึกของลูกนั้นก็จะกัดกร่อนอยู่ภายในตัวลูกอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ สาระของคุณธรรมจุดแรกลูกเป็นลูกของพ่อที่แสนหวาน ลูกจะต้องมีชีวิตอยู่ด้วยกันเช่นพี่น้องชายและพี่น้องหญิงที่แสนหวาน อย่าได้มีสายตาของกิเลสใดๆ ถ้ามีความซุกซนใดๆอยู่ในสายตาของลูกแล้ว จงบอกความจริงให้กับศัลยแพทย์ทางจิตวิญญาณ จุดที่สอง อย่าได้เคยมีข้อบกพร่องใดๆของความคิดเห็นในหมู่ของลูก จงเป็นผู้ที่มีหัวใจกว้างใหญ่ แล้วทำงานรับใช้ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนอันใหญ่ยิ่ง ด้วยร่างกาย จิตใจ และทรัพย์ของลูก และให้สารของพ่อกับทุกๆคน พรขอให้ลูกนั้นจงทำทุกๆการกระทำของลูกให้มีค่าที่จะได้รับการจดจำว่าเป็นการกระทำที่สูงส่งของดวงญาณที่ยิ่งใหญ่ ดวงญาณที่ยิ่งใหญ่คือคนผู้ที่ทุกความคิดทุกการกระทำอยู่อย่างยิ่งใหญ่ ขออย่าได้ให้มีแม้แต่ความคิดเดียวอยู่อย่างธรรมดาหรือไร้สาระ ขออย่าได้ให้มีการกระทำที่อยู่อย่างธรรมดาธรรมดาหรือปราศจากวัตถุประสงค์ใด การกระทำอะไรก็ตามที่ลูกแสดงด้วยอวัยวะทางกายของลูกขอให้มันอยู่อย่างเต็มไปด้วยความหมายหรือวัตถุประสงค์ ให้เวลาของลูกนั้นถูกใช้ไปอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆในหนทางที่มีค่าสำหรับงานอันใหญ่ยิ่งนี้ เพียงเท่านี้ทุกๆการกระทำของลูกก็จะอยู่อย่างมีค่าที่จะได้รับการจดจำ เช่นการกระทำที่สูงส่ง อนุสรณ์ของดวงญาณที่ยิ่งใหญ่ก็คือภาพลักษณ์ของความสุข ภาพลักษณ์ที่ดึงดูด และเป็นภาพลักษณ์เอาแวะ คติพจน์ ให้ละเลิกความอยากต่างๆกับการนับถือ และทำตัวลูกเองให้มั่นคงอยู่ในความเคารพในตัวเองของลูก ความนับถือต่อมาก็จะตามลูกมาเหมือนกับเงา อัจฉะ โอมชานติ